เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริยธรรมสถานและนักประดาน้ำร่วมกันดำน้ำค้นหาซากรถจักรยานยนต์บริเวณสะพานทางเข้าวัดบางกระบือริมถนนสายรังสิตนครนายกฝั่งขาเข้าจังหวัดนครนายกบ้านหนองบัวตาโต้ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกหลังรับแจ้งจากชาวบ้านที่ออกมาหาปลาว่ามีซากรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งลอยมาติดตะข่ายดักปลาจากการดำน้ำสามารถนำซากรถยามาฮ่าฟีโน่สีแดงในสภาพถูกถอดเครื่องพร้อมโครงรถสีดำอีกจำนวนหนึ่งจากการสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าบริเวณฝายน้ำล้นที่ห่างออกไปจากจุดตรงนี้ประมาณ1 กิโลเมตรก็เคยพบซากโครงรถจักรยานยนต์จำนวนมากเช่นกันแต่ไม่มีใครกล้านำขึ้นมาเกรงว่าจะมีความผิดจึงได้โยนกลับลงไปในน้ำเหมือนเดิมสำหรับประชาชนที่เคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมสามารถมาตรวจสอบซากรถได้ที่สถานีตำรวจภูธรบ้านนาจังหวัดนครนายก